บ่อยครั้งเราพบว่าตัวเองวิ่งไล่ตามความสุขจากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ สิ่งของ หรือแม้กระทั่งคำชื่นชมจากผู้อื่น เมื่อไม่ได้ดั่งใจ หรือสิ่งที่หวังเปลี่ยนแปลงไป เราก็พลอยรู้สึกทุกข์ใจ ไม่สบายใจ ราวกับว่าความสุขของเราถูกแขวนไว้กับเงื่อนไขที่ควบคุมไม่ได้ สาเหตุหลักของความรู้สึกนี้คือใจของเราไปผูกติด ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งภายนอกเหล่านั้นมากเกินไป เราเข้าใจผิดว่าความสุขคือการได้มาและรักษาสิ่งที่เราต้องการไว้ ทำให้เราต้องเผชิญกับความผิดหวัง ความกังวล และความทุกข์ไม่รู้จบ วิธีการแก้ไขไม่ใช่การละทิ้งทุกสิ่ง แต่เป็นการกลับมามองที่ภายใน เข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกเลย แต่มันเริ่มต้นและเติบโตจากจิตใจของเราเอง ลองมองโลกด้วยสายตาใหม่ ให้เห็นว่าทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เมื่อเราเข้าใจหลักการนี้ เราจะเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับทั้งสุขและทุกข์ ให้ใจเป็นอิสระ เคล็ดลับเพิ่มเติมที่ช่วยให้ใจเบิกบานได้ง่ายๆ คือการฝึกสติในชีวิตประจำวัน เพียงแค่หายใจเข้าออกอย่างรู้ตัว สังเกตความคิดและความรู้สึกที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป ไม่ตัดสิน ไม่ยึดติด ฝึกความเมตตาให้กับตัวเองและผู้อื่น รวมถึงฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวในแต่ละวัน เพื่อสร้างทัศนคติเชิงบวก และจำไว้เสมอว่า ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องราวอะไรในชีวิต ทั้งดีและร้าย เรามีพลังในการเลือกที่จะมีความสุขได้เสมอ ความสุขจากภายในไม่ใช่การหลีกหนีปัญหา แต่มันคือพลังที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งอย่างเข้าใจและเบิกบาน มาร่วมสร้างความสุขที่ยั่งยืนจากข้างใน เพื่อชีวิตที่เบิกบานในทุกๆ วันกันเถอะ